อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม อำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับ ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็น ป่าชายเลนนะครับที่ยังอุดมสมบูรณ์ ก็สังกัด กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ที่เห็นฝั่งนู้นนะครับจะเป็น หาดปากเมงนะครับ ก็จะมี วิวนะครับที่ สวยงามแล้วก็สามารถนั่ง เรือข้ามฟากนะครับไป <coughs> เกาะ เพื่อไปดำน้ำไปนอนค้างคืนนะครับได้ แต่ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับ จุดที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับของที่นี่ก็คือ ภูเขาลูกนี้นะครับซึ่งจะมีหน้าผานะครับที่เห็นตรงกลางนะครับก็จะมี ภาพวาดของมนุษย์ ยุคหลายพันปีก่อนนะครับเป็นภาพวาดปลา แล้วก็ ทาไว้ที่หน้าผานะครับ ตอนนี้ทางอุทยานแห่งชาตินะครับก็ได้ ให้ สามารถเดินนะครับไป <coughs> ดูได้ใกล้ๆบริเวณภาพวาดนะครับ ก็จะจัดทำเป็นสองช่วงนะครับเป็นทางเดิน เป็นทุ่นลอยนะครับกรณีน้ำขึ้นน้ำลง ก็จะเป็นทุ่นสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีโครงสร้างนะครับเป็นทางเดิน คอนกรีตเสริมเหล็กถาวรนะครับก็เดินอ้อมนะครับไปอีกฝั่งหนึ่ง ของ ภูเขานะครับหรือเป็นเกาะนะถ้าน้ำขึ้นก็จะเป็นเกาะนะครับ ลักษณะ ทรงคล้ายๆ ภูเขานะครับที่อยู่กลางวัดภูเขาทองนะครับเป็น ภูเขา หินปูนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหินอ่อนหรือหินปูนนะครับ ดูจากสภาพ หินยังเป็นสีแดงๆน่าจะเป็นไลม์สโตนนะฮะ ก็ ดู ทิวทัศน์นะครับเป็นภาพกว้างๆนะครับก็มีคนมาเที่ยวมาวันนี้วันจันทร์นะครับช่วงเช้าก็ยังมี นักท่องเที่ยวนะครับทั้ง ชาวตรังแล้วก็ จาก หลายๆ ส่วนนะครับของประเทศที่มาชมความงามแล้วก็ มาดูภาพวาด สีของมนุษย์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ภาพวาดนะครับก็จะเป็น ลักษณะ เป็นแอบสแตรกนะครับก็บางคนก็จะดูเป็นปลานะครับ เพราะว่าสันนิษฐานนะครับว่า ก็เป็นอาชีพนะครับ ชาวประมงนะครับ เดี๋ยวมาอ่านข้อความนิดนึงนะครับ ตรงนี้ใช้คำว่าเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติเขาแบนะนะครับชื่อเขาแบนะนะครับ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับ ด้านซ้ายนะครับถ้ามา ก็จะ มีลิงฝูงลิงหรือว่า มีบางช่วงนะครับก็จะสามารถเห็นปลาพยูนได้นะครับ ตรงนี้เป็นแหล่งภาพเขียนสีเขาแบนะนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 บ้านฉางหลางตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกา จังหวัดตรังนะครับ มาดูประวัติของเขาแบนะนะครับ ประวัติของเขาแบนะเป็นเขาหินปูนนะครับโอเคครับเป็นหินปูนลูกโดด ขนาดเล็กนะครับตั้งอยู่ บริเวณ ปลายแหลมของหาดฉางหลาง ในเขตอุทยาน แห่งชาติ หาดเจ้าไหม ภาพเขียนสีตั้งอยู่บริเวณเพิงผาด้านทิศเหนือของเขา เมื่อน้ำทะเลนะครับลดระดับลงเขาแบนะจะมีลักษณะเป็นส่วนหนึ่งของปลายแหลม สามารถเดินเท้าไปชมภาพเขียนสีได้นะครับ โดยตัวภาพจะสูงกว่าระดับพื้นทรายนะครับประมาณ 5 เมตร แต่หากระดับน้ำทะเลสูงเขาแบนะก็จะกลายเป็นเกาะสามารถเดินทางไปชมด้วย เรือนะครับ ตัวภาพจะอยู่นะครับในระดับถ้าน้ำขึ้นนะเอื้อมถึงเลยครับกรมศิลปากรโดยโครงการโบราณคดีประเทศไทยนะครับได้สำรวจภาพเขียนและชิ้นส่วน ภาชนะดินเผานะครับ เมื่อปี 2532 ถึง 2533 นะครับ ถ้าท่านสังเกตนะครับจากลักษณะของพื้นที่นะครับมีลักษณะเป็น เวิ้งอ่าวนะครับเหมาะแก่การจอดเรือเพื่อพักระหว่างเดินทาง หรือหลบกระแสลม คนโบราณจึงเลือกใช้พื้นที่บริเวณนี้ สร้างสรรค์ผลงาน ภาพเขียนสีเพื่อบอกเล่าเรื่องราว หรือเพื่อประกอบพิธีกรรม กำหนด อายุภาพเขียนสีนะครับด้วยวิธีเปรียบเทียบเนี่ยน่า จะอยู่ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 ปีมาแล้วนะครับ ภาพเขียนสีเขาแบนะจึงเป็นตัวแทนแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่แสดงเห็นถึงการดำรงอยู่ของชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราดูรูปก่อนเดี๋ยวไปดูของจริงนะครับ ภาพเขียนสีเขาแบนะนะครับจะเขียนด้วยสีแดงนะครับลักษณะนะครับประมาณนี้นะฮะ ใช้เทคนิคร่างโครงภายนอกและตกแต่งลวดลายเป็นลายเส้นและระบายสีทึบภายใน ลักษณะภาพ เป็นภาพเขียนสีรูปปลาจำนวน2ตัว คว่ำหัวลงนะครับเนี่ย ลักษณะของการเขียนภาพเขียนเป็นเส้นโครงร่างและทำเป็นลายเส้นทางด้านในตัวปลา ส่วนหัวกับส่วนหางระบายสีแดงทึบ ด้านล่างของปลาเป็นภาพเขียนสีมีสภาพค่อนข้างลบเลือนนะครับตามกาลเวลาโดยมีการระบายสีด้านในทึบ นักวิชาการบางท่านนะครับสันนิษฐานว่าอาจจะ เป็นภาพอุปกรณ์ จับปลาบางท่านสันนิษฐานว่าเป็นรูปสัตว์คล้ายเสือถัดลงไปด้านล่างทางขวามือนะครับของผู้ชมภาพ นะครับก็แล้วแต่จินตนาการนะครับ ก็เป็นภาพเขียนมีลักษณะคล้ายสัตว์ระบายสีทึบแต่เนื่องจากภาพมีสภาพค่อนข้างลบเลือนนะครับก็เลยไม่สามารถเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ ก็เป็นภาพนะครับที่อยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับอายุ 2,000 ถึง 4,000 ปีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง น้ำลงนะครับถ้าน้ำขึ้นเนี่ยนะครับทุ่นนี้ก็จะลอยนะครับไปถึงที่ โครงสร้างนะครับทางเดินคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ สมัยก่อนนะครับจะมาที่หาดเจ้าไหมนะครับ ใช้เวลาจาก อำเภอเมืองตรังเนี่ย ต้องเรียกว่าทั้งวันนะครับเนื่องจากถนนหนทางนะครับก็ไม่ได้ ดีเหมือนสมัยนี้นะครับก็เป็นถนนลูกรัง ขึ้นเขาลงห้วยนะครับข้ามสะพานแคบๆแต่ตอนนี้เนี่ยมาสะดวกมากๆครับผ่านไป 50 ปีนะครับ จะเป็นอ่าวนะครับก็ เรือ จะมาใช้ บริเวณนี้นะครับหลบคลื่นลม ภูเขานะครับแล้วแต่มุมมองนะครับเหมือนที่เห็นอยู่ทางนี้นะครับถ้าไป ยืนที่หาดปากเมงนะครับเขาลูกที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะมีลักษณะ <coughs> จินตนาการอาจจะ เป็นรูปต่างๆนะครับ บางก็บอกว่า เป็นรูปช้างหมอบนะครับ สภาพ ทรายนะครับฝั่งทางนี้จะไม่สวยนะครับชายหาดไม่สวยเนื่องจากว่า จะเป็นโคลนดินโคลน น้ำจะขุ่นนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ เป็นน้ำใสนะครับ ทรายขาว เหมาะสำหรับการดำน้ำนะครับก็จะต้องนั่งเรือ จาก ท่าเรือตรงหาดปากเมงนะครับไปอีก ประมาณเกือบ10 กิโลนะครับเห็น เกาะนะครับอยู่ลิบๆเลย แล้วถ้าเลยไปอีกนะครับก็จะ ถึงหมู่เกาะนะครับในจังหวัดกระบี่นะครับ ลักษณะหินปูนนะครับถ้าเทียบกับภูเขา ที่วัดภูเขาทองนะครับตรงนั้นจะเป็น หินอ่อนครับเป็น marble อันนี้เป็น limestone ถ้าช่วงน้ำ ขึ้นนะครับก็จะสูง ขึ้นไปการเดินก็ อาจจะยวบยาบต้องระมัดระวังนะครับ จะเห็น ซากฟอสซิลของหอยนะครับอยู่ตรงโคนของ เกาะนะครับ ซึ่งถ้า สังเกตนะครับที่วัดภูเขาทองนะครับ ที่ โคนหน้าผานะครับก็จะเป็น ฟอสซิลนะครับเปลือกหอยเหมือนกันนั่นก็ยืนยันได้นะครับว่าวัดภูเขาทองนั้นเคยเป็น ทะเลมาก่อนนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะครับในเวลา หลายล้านปีนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น สภาพแผ่นดินนะครับ วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะครับลมค่อนข้างแรงทีเดียว น้ำก็เริ่มขึ้นนะครับมองจากฝั่งนี้ไป ก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเหมาะที่จะ พา บุตรหลานนะครับมา สัมผัสนะครับธรรมชาติ แล้วก็ถ้าไปที่ศูนย์นักท่องเที่ยวก็จะมีบอร์ดนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่ อุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวคงจะมาให้ดูนะครับเมื่อกี้เราดูรูปไปแล้วนะครับ จิตรกรรมนะครับของมนุษย์โบราณยุค 2,000 ถึง 3,000 ปีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็คง มีโอกาสที่จะมาค้นพบยากนะครับเพราะว่า ก็ต้องนั่งเรือมา ถ้าน้ำขึ้นนะครับจากตรงนี้นะครับจากที่เราเห็นขึ้นไปนะครับก็จะเห็น ภาพ เอามือสัมผัสได้นะครับ ก็จะมีนะครับจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับเดินทางกันมาเนี่ยก็คือภาพเขียนสี Ancient Color Paintings นะครับอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับ ไปดูของจริงกันนะครับนี่ ลักษณะเหมือนปลาไหมนะฮะลองดู ก็จะ ถ้าน้ำขึ้นนะครับถ้าน้ำขึ้นก็จะเอามือเอื้อมถึงนะครับ ก็เป็น ภาพที่อยู่มาเป็น 2-3 พันปีนะครับอยู่บนหน้าผา เป็นหน้าผาสูงชันนะฮะ เดี๋ยวถ้าน้ำขึ้นนะครับ ก็จะสามารถใช้ ตัวสะพานนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ พาเด็กๆมาก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ จังหวัดตรังก็ หลักๆนะครับก็มีทะเล หรือถ้าไปอำเภอกันตังนะครับก็จะมี ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ถ้าเราเดินทางมาที่หาดปากเมงหรืออุทยานแห่งชาติ หาดเจ้าไหมนะครับก็มาได้สองทางถ้ามาจากจังหวัดตรังเลยก็มาทางรถยนต์มาถึงเลยนะครับ แต่ถ้าไปทางอำเภอกันตังนะครับ ก็ต้องนั่ง แพข้ามฟากนะครับ เอารถขึ้นไปได้แล้วก็มาเชื่อมกับฝั่งอำเภอสิเกานะครับ ก็จะย่นระยะทางได้ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยว ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาก็คือบ่อน้ำร้อนนะครับมา อาบ แช่สปานะครับ ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นนะครับ ยูทูบเบอร์ TikToker นะครับก็จะมาเลือก อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับก็มาทำคอนเทนต์กันนะครับเนื่องจากวิว ทิวทัศน์สวยงามมาก นี่จะเป็นพืชนะครับที่ขึ้นอยู่ตามซอกหิน มีทั้งพืชนะครับ ตระกูลบอระเพ็ดตระกูลที่ปลูกในทะเลทราย ก็เดี๋ยวดูภาพแพนโนรามานะฮะ กวาดซ้ายนะครับมาขวา ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับก็ จะเป็น เกาะไหงนะครับเกาะมุก ที่มา พักได้นะครับ ดำน้ำนะครับทั้งดำลึกนะครับสกูบ้าหรือจะดำผิวชมปะการังนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นหาดปากเมงนะครับที่ นักท่องเที่ยว ได้มามีประสบการณ์ก็คือการ ลอยตัวในน้ำลอดไปดูถ้ำมรกตนะครับ ก็เป็นไฮไลท์นะครับเหมือนกันแล้วก็ เทศกาลประจำปีนะครับก็คือ การจัดงานวิวาห์ใต้สมุทรนะครับที่หาดปากเมง ครับก็คงประมาณนี้นะครับมา เที่ยวชม อุทยาน หาดเจ้าไหมนะครับพื้นที่ป่า ชายเลนนะครับที่คงความอุดมสมบูรณ์นะครับทาง ภาคใต้นะครับจังหวัดตรัง อยู่ที่อำเภอสิเกา